นะคะในช่องเดิมนะคะนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะคะจะมารีวิวแมสนะคะ นี่จะเป็นแมสนี้นะคะ ใครอยากให้ใส่ก็แท็กหนึ่ง พรุ่งนี้เปิดเทอมเอ้ยไม่ใช่เปิดเทอมวันที่สองก็นี้แท็กสองอันนี้แท็กหนึ่งใครอยากให้พี่ใส่อะไรก็แท็กแท็กมานะคะ ก็อันนี้แท็กสาม เลขสี่ อ่า เป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ อันนี้พี่ให้สองสามคะแนน สองสามคะแนน ห้าคะแนนแล้วก็สิบคะแนนค่ะ แค่แค่นี้แหละเนาะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะคะเพราะถ่ายหลายทีไปแล้วปวดขาค่ะก็แค่นี้นะคะ อ๋ออย่าลืมไปสปอนเซอร์ส ปอนเซอร์เอ๊ะ บ๊ายบาย